สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องผักไฮโดรโปนิก ผักไฮโดรโปนิกคือผักที่ปลูกโดยไม่ใช้ดิน แต่ใช้สารละลายแร่ธาตุในน้ำแทน โดยรากของพืชจะดูดซึมสารอาหารโดยตรงจากน้ำ ทำให้พืชเจริญเติบโตและรวดเร็วกว่าการปลูกแบบดั้งเดิมที่ต้องอาศัยดิน หลักการทำงานของไฮโดรโปนิกนะครับ หลักการพื้นฐานของไฮโดรโปนิกคือการให้พืชได้รับธาตุอาหารที่จำเป็น เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ในรูปของสารละลายที่เหมาะสมและสม่ำเสมอ โดยมีน้ำเป็นตัวกลางหลัก ระบบนี้จะควบคุมปริมาณน้ำและสารอาหารได้อย่างแม่นยำ ทำให้สามารถควบคุมการเจริญเติบโตและคุณภาพของพืชได้ดีกว่า ข้อดีของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ 1. ประหยัดพื้นที่ เหมาะสำหรับพื้นที่จำกัด เช่น ระเบียงคอนโด หรือในเมืองใหญ่ เพราะสามารถปลูกแบบแนวตั้ง หรือวางซ้อนกันได้ ข้อดีของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ 1. ประหยัดพื้นที่ เหมาะสำหรับพื้นที่จำกัด เช่น ระเบียงคอนโด หรือในเมืองใหญ่ เพราะสามารถปลูกแบบแนวตั้ง หรือวางซ้อนกันได้ 2. ควบคุมสภาพได้ดี สามารถควบคุมปริมาณแสง อุณหภูมิ และแร่ธาตุได้ ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพสม่ำเสมอและสะอาดกว่า เพราะไม่ได้สัมผัสกับดิน 3. ประหยัดน้ำ แม้จะใช้น้ำเป็นหลัก แต่ระบบหมุนเวียนน้ำกลับมาใช้ใหม่ ทำให้ใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกแบบดินถึง 90% 4. ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง สภาพแวดล้อมที่ปิดและควบคุมได้ดี ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคและศัตรูพืช ทำให้ผลผลิตปลอดภัยจากสารเคมี ประเภทของระบบไฮโดรโปนิก ระบบไฮโดรโปนิกมีหลายประเภท แต่นิยมใช้กันทั่วไป ได้แก่ 1. NFT เป็นระบบที่ปล่อยให้สารละลายแร่ธาตุอาหารไหลผ่านรากพืชเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ อย่างต่อเนื่อง
2. DWC ระบบนี้จะแช่รากพืชลงในสารละลายแร่ธาตุอาหารโดยตรง ซึ่งมักจะมีการเติมอากาศในน้ำเพื่อให้รากได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ 3. ระบบปลูกแบบหยด ระบบนี้จะปั๊มสารละลายแร่ธาตุอาหารจากถังหลัก แล้วปล่อยให้หยดลงไปในบนรากพืชตามช่วงเวลากำหนด
ตัวอย่างผักที่นิยมปลูกนะครับ ผักที่นิยมปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกส่วนใหญ่จะเป็นผักใบ เช่น ผักสลัด กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก คอส ผักบุ้ง คะน้า หรือแม้กระทั่งสตรอเบอรี่ และมะเขือเทศ ก็สามารถปลูกในระบบนี้ได้เช่นกัน การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการปลูกผักกินเองที่บ้าน หรือทำฟาร์มในเชิงพาณิชย์ เพื่อผลิตผักพืชที่สะอาดและมีคุณภาพสูง
ขอจบเรื่องผักไฮโดรโปนิกส์นะครับ ขอบคุณครับ